สวัสดีครับ วันนี้พามาหาเจ้าฟ้าใสกันหน่อยครับ นี่ครับ หลายๆ คนถามหาว่าทำไมผมไม่มาถ่ายเจ้าฟ้าใสเลย เอ๊ะ มันเหมือน <laughs> อะไร อ่ะ วันนี้มารับตัวเจ้าฟ้าใสครับ เดินทางไปยโสนะครับ เดินทางปลอดภัยเด้อ เอา แบบใด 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 กดตรงนั้นบ่ เอ๊ะ โอ้ ไม่กล้ากดถนนลาดยางเขา เฮ้ย ถอยมา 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 หาเกียร์ถอยเจอไหมน่ะ ตบซ้ายดันหน้า อย่า เฮ้ยนะ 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 ไปหน่อย เบา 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 เอา ถอยมา ถอยมา โอ้โห เหยียบเบรกเลย ขับโดยท่านเปา เอาไงท่านเปา เอาไง ไป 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 เฮ้ย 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 งับปุ้งกีหน่อย เออ และ ไป ไปเลย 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 ตรงไป ตรงไป ตรงไปเลย ตรงไปเลย ตรงไป ตรงไป บาปุ้งกีหน่อย นั่นแหละ ไป ค่อยๆ ขึ้น ไป อย่านาง เจอกันยโสครับ เดินทางปลอดภัย หมาน มันหมาน ไป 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 ขึ้นไปอีก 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 ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ไป ตรงไปเลย ตรงไปเลย อ้าว ยกปุ้งกีหน่อย ยกปุ้งกีหน่อย ยก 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 ยกอีก ยกอีก เดินหน้าไป ยกหน่อย ยกหน่อย ละละ ระวังกำแพง หมุนมาเลย หมุนมาเลย พอ หมุนมา หมุนมา อีก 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 เดินหน้าอีก ตรงไปเลย ตรงไปเลย พอ พอ โอเค เดี๋ยวต้องรัดสเตย์ครับ เอาสเตย์มาอยู่ โอ้ ไฟสว่างดีแท้วะ ขึ้นไปเอาไอ้นั่นหน่อยดิ เอายางมารอบุ้งกี๋หน่อย เต เต พอดีแล้ว โอเค สอดเตร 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 เอ้ย สอดไปทางนู้น ปลายมันอ่ะ อย่าให้มันเกาะสายไฟเด้อ ยกสายไฟขึ้น เดี๋ยว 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 หมุนก่อน เออ ยกสายไฟขึ้น อ่ะ โอเค อ่ะ ดึงไป ฮะ สอดไอ้นี่เลย เกม สอดตัวนี้ เออ นั่นแหละ
ใจมวยวะ
ฮะ
ใจมวยวะ
ฮะ
ใจมวยวะ สเตย์
เนี่ยปีเลย หน่อย นี่ด่าแต่มวยแต่พอเฮ้ย เดียวก็พอแล้ว
สองเส้นเลย
พอ เส้นเดียวพอ
โชว์ฝีมือหน่อยครับ
บ่เคยรัดบ่ ห่วย เดินทางปลอดภัยครับ รัดสเตย์ก่อน